นี่ครับ เสร็จแล้ว50ประมาณ 50% ครับ กำแพงไม้ไผ่ของเรา นะครับ รูปแบบกำแพงไม้ไผ่ ยังไม่ได้ลงแหลกเลยครับ อันนี้จะเป็นประตูที่เราบ่ค่อยได้ใช้ปานใดครับเดี๋ยวสิเฮ็ดประตูใหม่ครับ ฝั่งนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้น ฝั่งนี้สิเป็นไม้บงครับ กำแพง เห็นไหมครับ เสาสองฝั่งนี่เป็นต้นยูคาครับ สไตล์บ้านนาของเรา นี่ครับ ขั้นตอนนะครับ เราก็สิมาเลือกเอาไม้ไผ่ลำที่เราต้องการครับผมสิเอาไม้ไผ่บงครับกับไม้ไผ่บ้าน ตอนนี้กำลังสวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาไม้ไผ่ไปเฮ็ดรั้วครับรั้วไม้ไผ่ครับ นี่ครับ บรรยากาศกอไผ่ ฮะ เรืออยู่นี่เอา อ่อนก็ตัดไปแล้วขายไปแล้วอันนึงครับเอา ไป เอาสิเบิ่งนะครับว่าสิเอาจั่งใด อันนี้คือส่วนหนึ่งครับที่เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ครึ่งหนึ่ง ถ้าเบิ่งใกล้ๆก็พองามอยู่เลยครับ ลายงามอยู่ครับนี่ ประตูบ้านนอกบ้านนาเรา เฮาครับ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่บ้านครับ ลำก็จะบ่ค่อยตรงปานใดข้อเสีย มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีนี่คือ มันตัดหรือมันเลื่อยมันตัดง่ายครับข้อเสียคือมันบาง ตีแตกต้องเอาตะปูน้อยครับ นะครับ จากดินมา แสงมันไม่ค่อยงามครับ แสง อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับตีบ้านแล้วครับ กำแพงบังตา แสงก็ได้ เบิ่งลายข้างครับ นี่ครับกำแพงไม้ไผ่ นี่ครับ เสร็จ แล้ว50ประมาณ 50% ครับ กำแพงไม้ไผ่ของเรา นี่ครับ รูปแบบกำแพงไม้ไผ่ ยังไม่ได้ลงแหลกเลยครับ อันนี้จะเป็นประตูที่เราบ่ค่อยได้ใช้ปานใดครับเดี๋ยวสิเฮ็ดประตูใหม่ครับ ฝั่งนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้น ฝั่งนี้สิเป็นไม้บงครับ กำแพง เห็นไหมครับ เสาสองฝั่งนี่เป็นต้นยูคาครับ สไตล์บ้านนาของเรา นี่ครับ